แนวหน้าออนไลน์บทบรรณาธิการวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนจุดจบในอุ้งมือนายกตระกูลชิน ประเด็นการเมืองกลับมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้ง หลังจากศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคำร้องที่จะถอดถอนนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกรณีคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซนในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นี้เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไปท่ามกลางกระแสข่าวสะพัดอย่างต่อเนื่องว่าจะชิงลาออกก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยออกมา เรื่องการลาออกของแพทองธารเคยถูกวิเคราะห์ความเป็นไปได้มาก่อนหน้านี้ด้วยเหตุผลหลายอย่างเช่นโอกาสรอดเป็นไปได้น้อยมากหากลาออกก่อนยังอาจมีอนาคตทางการเมืองเพราะจะทำให้ศาลยุติการวินิจฉัยแถมอ้างได้ว่ามีจิตสำนึกแสดงสปิริตของผู้นำและนายใหญ่ยังเป็นผู้กำหนดเกมส่งนายชัยเกษมนิติสิริชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกุมอำนาจต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าความเป็นไปได้ในการลาออกของแพทองธารจะถูกปิดตายลงไปชั่วขณะ หลังจากนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีผู้พ่อขึ้นไปประกาศบนเวทีแห่งหนึ่งเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาพร้อมเลือกทางเลือกสามทางคือหากไม่ผิดนางสาวแพทองธารก็กลับมาทำหน้าที่นายกต่อถ้าไม่รอดก็เสนอชื่อนายชัยเกษมนิติสิริและทางสุดท้ายคือยุบสภา กระแสการเมืองที่ผ่านมาจึงเชื่อว่านายทักษิณชินวัตรจะเข็นซากบุตรสาวไปให้สุดทางคงไม่ให้ลาออกหรือยุบสภาง่ายๆส่วนหนึ่งเป็นเพราะยังมีไพ่ให้เล่นในมือรวมทั้งนายกทักษิณเองเชื่อว่าศาลจะรับฟังข้อเท็จจริงและเหตุผลในการกระทำอย่างบริสุทธิ์ใจของแพทองธารต่อความพยายามแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาอย่างสันติวิธีแต่หลังจากนางสาวแพทองธารได้ขอขยายเวลาชี้แจงถึงสองครั้งครั้งละสิบห้าวันโดยให้เหตุผลว่าทำคำชี้แจงไม่ทันจึงเริ่มมีคำถามว่าแค่คลิปสิบเจ็ดนาทีทำไมต้องใช้เวลาเขียนคำชี้แจงนานเป็นเดือนๆและถ้ามั่นใจว่าที่ทำมาทั้งหมดนั้นบริสุทธิ์ใจจริงก็ควรจะรีบชี้แจงให้จบเพื่อสร้างความชัดเจนทางการเมืองโดยเฉพาะในยามหน้าสิ่วหน้าขวานประเทศชาติกำลังมีภัยคุกคามความมั่นคง การซื้อเวลาดังกล่าวบวกกับอาการกบดานเงียบๆของนายทักษิณชินวัตรและนางสาวแพทองธารชินวัตรในช่วงที่ผ่านมานี่เองทำให้เกิดกระแสว่าไพ่การเมืองกำลังจะถูกเปลี่ยนหน้าเล่นสมการทางการเมืองฉากใหม่กำลังถูกจัดวางบนกระดานรอแค่จังหวะเท่านั้นซึ่งทุกฉากทัศน์ย่อมเป็นไปได้ทั้งสิ้นขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเมืองในเวลานั้นโดยเฉพาะล่าสุดมีผลสำรวจของนิด้าโพลออกมาอย่างน่าตกใจว่าคนไทยให้ความไว้วางใจและพึงพอใจ ที่มีต่อรัฐบาลต่อสถานการณ์ไทยกัมพูชาเหลือต่ำลงมากเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองขณะที่ระดับความไว้วางใจของกองทัพพุ่งสูงสุดมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวชี้บอกนัยยะทางการเมืองได้ในระดับหนึ่งว่าคนไทยไม่เอารัฐบาลชุดนี้แล้ว ทั้งนี้กระแสข่าวการชิงลาออกของนางสาวแพทองธารในทางการเมืองสามารถมองได้หลายมุมรวมถึงประเด็นที่ว่าเป็นการส่งสัญญาณของผู้กำหนดเกมยอมถอยหนึ่งก้าวให้นางสาวแพทองธารลาออกหวังลดแรงกดดันและรักษาเสถียรภาพของพรรคร่วมรัฐบาลในการโหวตนายกรัฐมนตรีคนใหม่เพื่อยึดกลุ่มอำนาจทางการเมืองต่อไปอย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าเวลาของนางสาวแพทองธารได้หมดสิ้นลงแล้วหลังเกิดศึกไทยเขมรท้ายสุดไม่ว่าจะลาออกหรือไม่ก็ตามในบริบททางการเมืองนั้นก็ถือว่าจบแล้วเช่นกันหากยังคิดฝืนที่จะไปต่อไม่ว่าเป็นแพทองธารหรือชัยเกษมคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้มันได้เลยเถิดไปไกลถึงขั้นประชาชนไม่เอารัฐบาลภายใต้อุ้งมือตระกูลชินวัตรแล้วเพราะฉะนั้นผู้กุมอำนาจตัวจริงควรต้องคิดให้ถี่ถ้วนและมองสถานการณ์จริงให้รอบด้านต้องเลิกหลงตัวเองหรือมัวเมาในอำนาจวันนี้ประเทศไทยสูญเสียผลประโยชน์และสูญเสียโอกาสไปกับวิกฤตทางการเมืองมามากเกินพออย่าต้องให้ประชาชนออกมาตะโกนขับไล่ทั้งแผ่นดินอีกเลยเพราะแค่ต้องสู้กับผู้นำสองพ่อลูกเขมรก็เหนื่อยมากพอแรงแล้ว